โอ้ยนางยกไปเลย
ถาปกรณ์เข็มกัด โอ๊ตอู่ช่างขวัญ เสี่ยต้องอ่างทอง โรงน้ำแข็งออสการ์
สวัสดีครับวันนี้ผมขวัญ Truck Only นะครับผมเราอยู่กันในรายการเกาะขอบสนามครับก่อนหน้านี้มีรายการแข่งขัน Race Spirit นะและไอ้เจ้ารถคันข้างหลังผมเนี่ยมันได้กลับไปปรากฏกายในสนามนะ เพราะว่ารถคันนี้เคยมีสถิติดีๆมาหลายๆ ครั้งในรายการแข่งหลายๆรายการนะแต่ไฉนยังไงมันถึงได้หายไปเป็นเวลา ห้า ปีแล้ววันนี้มันกลับมาอีกครั้งทำไมมันถึงกลับมาเดี๋ยวเราไปถามเจ้าสำนักกันเลยดีกว่าว่าทำไมรถคันนี้มันถึงได้มีโอกาสกลับมาแตะสนามนะ
เยี่ยม อย่ายกเป็นพอ
ตรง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 
สวย เจ็ดอยู่แล้วเจ็ดอยู่แล้วเจ็ดห้าหนึ่งเลยครับ
เจ็ดห้าหนึ่ง
สวัสดีครับโอ๊ตครับโอ้โหนี่เลยเป็นน้องชายอีกหนึ่งคนที่แบบเจอที่สนามบ่อยมาก
สวัสดีครับสวัสดี ครับพี่
แต่ มันงงตรงนี้ว่าอยู่ดีๆทำไมเหมือนโอ๊ตปลุกผีขึ้นมาวิ่งอ่ะใช้คำนี้ได้ไหม
ได้พี่ก็ก็ก็จะจะเรียกว่าไงรถก็จอดอยู่เฉยๆโดยที่ไม่ได้เป็นอะไรเหมือนกันพี่แต่แค่ เราหยุดไปค่อนข้างหลายปี
อ่ะเดี๋ยวย้อนความเท้าความกลับไปตรงนั้นก่อนแล้วกัน
ครับ
ครั้งสุดท้ายที่เอารถคันนี้ไปแตะสนามปีอะไร
Souped Up สองพันสิบแปด
Souped Up สองพันสิบแปด
ครับท่านผู้ชม
ตอนนั้นสร้างสถิติฮือฮามากสร้างมาเท่าไหร่
คันนี้คันใหม่พี่
อ่า
แล้วรถคันนี้พบปัญหาก็คือ รถเนี่ยมันฉีดไนตรัสเพิ่มไม่ได้
อ่า
ฉีดแล้วรถล้อหน้ามันไม่ติดพื้น
คือพูดง่ายๆมันพร้อมจะบินตลอดเวลา
ใช่ครับแล้วมันไปไม่ มันไปลอยกลางทางอะพี่เหมือนว่าพอเราเพิ่มไนตรัสแล้วรถมัน
อ่า
control พวงมาลัยไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็เลยมาติดช่วงหลังจากนั้นก็เป็นโคโควิดเนาะสนามก็ปิด
โควิด อ่า
ก็ยาวมาเลย
ก็คือจอดทิ้งไว้เลย
ใช่ครับล่าสุดผมวิ่งไว้เนี่ยฉีดแค่ไนตรัสเพื่อออกตัว
ตอน อ่า อืม
เบอร์เล็กเบอร์เดียวอะครับวิ่งไว้ เจ็ดจุดสาม
ก็คือคันนี้มันก็คือเป็นรถ space frame อ่ะพูดง่ายๆล่ะ
ใช่ครับไม่ไม่ได้จำกัดกับ modify เลยเราจะใครจะทำอะไรมีความได้หมดครับ
อ่า จะใส่อะไรเข้าไปก็ได้จะเกียร์ซิ่งจะโบกี่ลูกคุณมีปัญญาใส่เข้าไปสามสี่ลูกคุณจะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อะไรก็ได้หมด
ได้ทุกอย่างพี่
ก็คือปีสองพันสิบแปดตอนนั้นตอกสถิติไว้ที่
ใช่ครับ
เจ็ดจุดสาม
เจ็ดจุดสาม โดยที่ เจ็ดจุดสาม โดยที่เรารู้ว่า รถมันมันยังไปได้อีกแต่ว่า เรายังเซ็ตรถไม่สมบูรณ์ไม่ลงตัวอะไรเงี้ย ครับ
ในใจเราคร่าวๆตอนนั้นน่ะ
คันเก่าก่อนผมจะต่อคันนี้
อ่า อ่าอ่าอ่า
ผมก็วิ่ง เจ็ดจุดสาม
อ่า
แต่คันเก่ามันเป็นโครงเฟรมยุคยุคแรก
ยุคแรกอ่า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 
อ่าวิ่งไว้ดีสุดก็ เจ็ดจุดสาม เหมือนกันแต่คันนั้นก็คือใช้ไนตรัสใช้อะไรได้ได้ได้
พอ ได้เต็มระบบ
ใช่
อ่ะเปรียบเทียบอย่างนี้โอ๊ตครับอย่างคันแรกคันนู้นอ่ะมันแรงม้ามันเท่าไหร่ยิงในตัดเท่าไหร่
ครับ แรงม้าพอๆกันแรงม้าเนี่ยไม่ฉีดไนตรัสเนี่ยผมจูนประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ หนึ่งพันแปดสิบ แรงม้า
อืม
แรงบิดประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย โดยที่ยังไม่ได้ฉีดไนตรัสโบไนโนอ่ะ
ยังไม่ฉีดในตัดอ่า
ไนตรัสหนึ่งหัวเนี่ยที่ผมเคยลองเนี่ยหัวเล็กๆเนี่ยมันก็ต้องขึ้นร้อยกว่าแรงม้าขึ้นไป
แล้วเรามีทั้งหมดกี่หัว
ผมมีแค่สองแต่ว่าอีกหัวหนึ่งผมเป็นใหญ่มากเป็นเนี่ยเป็น solenoid Big Shot
อ่าอ่าอ่าแล้วอย่างนี้จะฉีดแล้วเพิ่มขึ้นกี่หัว
อ่า โอ้ยหัวใหญ่มัน มันมันน่าจะเพิ่มขึ้นพอสมควรพี่
มีเห็นเป็นร้อย
น่าจะเกินพี่
ก็แสดงว่าคันนี้ต้องมีป้วนเปี้ยนอยู่แถวพันสองพันสามถ้าสมมติว่ารวมฉีด
ผมว่าทุกคนในรถในรถ spec frame หรือรถฉีดไนตรัสเมืองไทยอ่ะมันก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะถ้าฉีดไนตรัสแต่ว่าไม่ค่อยมีใครมาฉีดไนตรัสโบไนโน่ไงพี่มัน
อืม ใช่ไหม บอนไนโนอ่า
ใช่เพราะปั่นตัวเปล่ากันไม่ฉีดเขาก็พันกว่ากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่
ก็ตอนนี้ที่ถามกันทุกคนก็คือปั่นตัวเปล่าคือขึ้นเป็นพันแต่ยังไม่มีใครสามารถแบบไอ้ขึ้นแล้วไปฉีดบนนู้นก็คือไปฉีดกัน
พันกว่าอยู่แล้ว มันมันมันเสี่ยงพี่
อ่าใช่ไหมมันเสี่ยงอ่า
อ่าเกิดความเสี่ยงความอันตรายเรื่องยางเรื่องอะไรโบไนโน่มัน
ถูกถูกถูกก็คือไปฉีดกันในสนามเลย
ใช่ครับ
ก็คร่าวๆเนี่ยก็อยู่ประมาณพันสามแต่หลังจากต่อคันนั้นเสร็จมาถึงคันนี้
ครับ คันนั้นเป็นรถรถยาวกว่านี้แล้วรถอ่ะเป็น
อ่า
โครงเป็นยุคแรก
อ่าโคเป็นยุคแรก
แล้วน้ำหนักรถค่อนข้างเยอะเราก็เลยทำการบ้านคิดกับมันว่าเออต่อคันใหม่เปลี่ยน การพัฒนาจากสิ่งที่เราเจอจากคันเก่ามาแก้ไข
อืม
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ พลังสู่ชัยชนะ
ทีนี้มันผิดพลาดน่าจะด้วยเรื่องน้ำหนักด้วยเรื่องการ weight balance กันอะไรพี่
อาจจะเบาไปหรือหรือหรือการ weight อะไรที่เราแบบเอ้ย
ใช่ครับ อ่าแต่การวางของการวางตำแหน่งที่เราคิดว่ามันต้องตรงนี้ดีมันเป็นแค่ความคิดพอถึงการทดลองมัน
อ่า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 
มันไม่ตรงจุด
เรียกว่ามันก็ไปตันอยู่ที่ตรง เจ็ดจุดสาม
ใช่เพราะว่ารถเนี่ยมันไม่สามารถจะจะใช้ในตัดได้
ฉีดในตัดได้นะเรียกว่าถ้ามันฉีดได้จุ่มได้เนี่ยมันต้องมาอีก
ไม่ได้ครับ ก็ก็หวังไว้เจ็ดต้นๆอยู่แล้วพี่มันมันมันเป็นเพราะว่าผมทำ
สองจุด อ่าใช่อ่าอ่า
ปีนั้นผมก็ทำหน้ายาววิ่ง เจ็ดจุดศูนย์
อ่าอ่าอ่า
อ่าแต่ว่าในเครื่องยนต์เหมือนกันในทุกอย่างใกล้เคียงกันแรงม้าเดียวกัน ผมว่าพวกนี้ถ้ามันสมบูรณ์ลงพื้นได้สมบูรณ์
อ่าอ่าอ่า
รถเนี่ยไปตรงผมว่ามันก็ไม่น่าจะ
ไม่น่าจะหนีกันมากอ่า
อ่าครับ ผมว่ามันไม่น่าจะหนีกันเยอะ
แล้วเหตุผลอะไรครับอยู่ดีๆถึงได้เอาเจ้าคันนี้จอดมา
อ่าก็จอดหลังจากโควิดเนาะพี่สนามปิดก็หยุดหยุดมาหลายปีหยุดรถแข่งทุกอย่างเนาะอ่าหลายปี
ดิ อ่า หยุดอ่าอ่าอ่า
พอรายการเริ่มกลับมาจัดเริ่มอะไรก็ค่อยๆเริ่มมาแต่ครั้นี้ก็ไม่ได้คิดถึงอะไร
อ่า
พอมาล่าสุดเนี่ยเห็นเขาออกมาวิ่งกันพี่
เริ่มคึกคัก
ครับ
เวลาแบบเห็นคึกคัก
รถเราก็มีจอดอยู่ไม่ได้เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบว่า
เออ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 
แล้วรายการ Race Spirit Isuzu
อืม
อ่าก็มีข้อจำกัดในรถเกียร์ซิ่งรถเฟรมรถหน้ายาวเนี่ยต้องไปวิ่งผ่านสนามหนึ่งครั้ง
อื
ถึงจะมีสิทธิ์
ม
ไปชิงชนะเลิศ
ไป final เดือนกุมภาปีหน้า
สนามสุดท้าย อ่ารถผมก็จอดอยู่ที่บ้านผมก็เลยเอามาล้างมาเช็คมาอะไรก็
ครับ
เอาไปวิ่งเพื่อเอาตั๋ว ไปปีหน้า
อ่า
อ่าแต่ผมมีโครงการจะทำคันใหม่อยู่แล้ว
นี่กำลังจะพูดเลยนะว่าไออันเนี้ย
มันมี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 โปรเจกต์ที่จะพันกันอยู่แล้วก็เลยงัดคันนี้ออกไปวิ่ง
มันมัน อ่ามันมี loop ที่แบบเอ้ยถึงเวลาละห้าปีผ่านไปละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาเล่น รถเฟรมละที่แบบเอากลับไปโลดแล่นไอประสบการณ์ที่มันเกิดปัญหา
ครับ ใช่ครับจะแก้ไขจากคันนี้ขึ้นไป
จากคันนี้ขึ้นมา จะแก้ไข
ครับ
แล้ววันนั้นไปวิ่ง Race Spirit เป็นไงบ้าง
ด้วยด้วยยางเยิงเก่าเราก็แค่โจทย์เราก็คือต้องการไปเอาตั๋วเฉยๆเราไม่ได้
อ่า
ไม่ได้ตั้งใจจะวิ่งอยู่แล้ว
ไปกะจะเอาเวลาเร็วที่สุด
ใช่เอาตั๋วเพื่อเพื่อจะไปทำคันใหม่วิ่งสนามอะไรอยู่แล้ว
ไปทำคันใหม่ให้วิ่งให้ให้ได้
ใช่เพราะด้วยคันนี้จอดนานด้วยยางด้วยของที่มีมัน อายุ การใช้งานในหลายๆอย่างมันใช้ไม่ได้พี่เนี่ยอย่างผมมากลับมาเนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่เป็นไรเพราะรถผมจอดไว้เฉย
เออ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 
มาถึงปั๊มติ๊กเสียปั๊มน้ำเสียปั๊มน้ำอินเตอร์เสีย
อ่า อ่า
อินเตอร์แตกโอ้โหอะไรบานไปหมดเลย
เรียกเรียกว่าก็ก็ก็ได้ทำใหม่เลยล่ะรู้รู้เรื่องเลย
ใช่ครับก็ทำแค่แค่ไปวิ่งได้อะไรเงี้ยแล้วนี้วันนี้ยางด้วยยางมันก็อยู่คู่รถมาสี่ห้าปีมันก็เลยไม่พร้อมที่จะวิ่งอะไรครับ
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวก่อนนะไอ้ไอ้ยางคู่นี้ตั้งแต่สมัยก่อน
ยางผมซื้อไปสามคู่มันก็พันซีลอยู่เก็บไว้ทีนี้มันทิ้งไว้นาน
อ่า อ่า อายุคือต้องบอกนะ
อ่ามันเป็นยางใหม่เก่าเก็บ
เป็นยางใหม่เก่าเก็บก็ไม่ใช่ว่าไปแล้วมันจะวิ่งได้นะ
อ่า ใช่พี่ใช่
คุยกันนิดนึง
แล้วพอ burn ยางแล้วพี่อารมณ์มันไม่ใช่
อ่า
รถ burn ยางมีแต่ควันแล้วรถมันไม่ดูดพื้นอ่ะผมก็เลยเลือกที่จะ ไม่ไม่ไปอะไรเงี้ยไปเหมือนกันพี่แต่พอรถมีอาการก็เลยยก
วันนั้นจำได้ไหมหกสิบฟุตออกไปเป็นไงบ้าง
ไม่ดีพี่
ประมาณ
ไม่ดีน่าจะ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะ
เรียกว่าสำหรับรถแบบนี้มันก็
คันนี้ผมเคยออก หนึ่งจุดศูนย์เก้า หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์
ใช่ป่ะ อ่า
ครับ
อย่างนี้เรียกว่ายางอ่ะมันไม่เกาะพื้น
ใช่ครับเวลาคนขับอยู่ประจำก็จะรู้ว่า burn ยางออกไป take ตัวออกไปครับมันมันจะมีอารมณ์ของมัน
ไม่ดูด
อ่าว่ายางมันจะดูดนะประมาณนี้มันโอเคนะประมาณนี้มันได้ไม่ได้แต่อันนี้มันไม่เอาอะไรเลย
อ่าอ่าอ่า และ และพวกนี้ยิ่งความเร็วสูงๆยิ่งเกียร์สูงๆยิ่งอันตราย
ไม่ได้พี่พวกนี้อันตราย พวกนี้รถเนี่ยต้องการ ไม่อยากจะตรงอยู่แล้วพี่ใน track อ่ะมันอันตราย
เขาเรียกว่าสภาพสมบูรณ์อ่ะมันก็วิ่งแล้วก็แก้มันอยู่แล้วให้มันตรงที่สุด
ใช่ใช่ใช่ครับใช่เพราะรถมันค่อนข้างมีแรงม้าเยอะ
แรงบิดเยอะ
เยอะครับอ่า anti มันจะเยอะต่อต่อการขับขี่บางทีไปตรงๆเราฉีดไนตรัสมันยังมีอาการออกเลย
อืม อ่า มันก็สาวออกได้ง่ายๆเหมือนกัน
ใช่ครับมันรถ weight พวกนี้มันอยู่ที่จังหวะจริงๆพี่ ความสมบูรณ์
คือ บางครั้งทุกคนต้องเข้าใจนะที่เวลา
มันจะไม่เหมือนรถ dragster
อ่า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 
อันนั้นตรงอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้ายาวอันนั้นตรงอยู่แล้วแต่รถที่เป็นรถ
อ่าอ่าอ่าถ้าเป็นหน้ายาวตรง
spec frame ประตูเนี่ย มันค่อนข้างยากผมสำหรับผมนะตอนหนึ่งคันเนี่ยช่างทุกคนที่ผมเห็นมาเนี่ยก็คือกว่ารถมันจะตรงสมบูรณ์เนี่ยมันใช้เวลา
อืม
เยอะมากพี่กว่าจะให้มันสมบูรณ์แบบนะ
ก็เรียกว่าพอรถมันทะยานออกไปพ้นสองร้อยเมตรแล้วเนี่ย
มันรถ weight ที่เป็น spec frame พี่มีโอกาส
อืม
ที่จะเลี้ยวที่จะป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บได้ตลอดเวลาเลยพี่
ตลอดเวลาอ่าใช่ป่ะพอมันพ้นความเร็วมัน
ใช่ครับ
เลยสองร้อยเมตรเนี่ยมันมันทะลุไปสองร้อยกว่าแล้วมันก็พร้อมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้ตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่พี่ เพราะ speed มันก็สองร้อยปลายสามร้อยอยู่แล้วพี่
อ่า
speed สี่ร้อยเมตร
เรียกว่าก็เรียกเขาเรียกว่าโปรเจกต์ปลุกผีขึ้นมาแต่สเต็ปโทบงโทโบ
เป็นชุดเก่าหมดเลยแต่ว่าคันใหม่ก็อาจจะมีการอัปเกรดแล้วเพราะพวกนี้มองว่ามันก็จะล้าหลังไป
ก็คือเป็นนะ อะไรนี่คุยกันอย่างงี้อะไรที่โอ๊ตมองว่าคันนี้มันดูแล้วมัน
คันนี้ผมมองว่าเรื่องแรงม้าเรื่องอะไรถ้าผมสมบูรณ์
อ่า
ผมคิดว่าผมวิ่งได้ก็เวลาที่เขาวิ่งกันอะไรเงี้ยแต่แค่รถคันนี้มันลงพื้นได้ไม่สมบูรณ์
อ่า คือพูดง่ายๆนะ เครื่องเมื่อห้าปีที่แล้วอ่ะพันม้า
ครับ ครับ
มาถึงวันนี้มันก็ยังไม่ได้ล้าหลังอะไรกับเขามากมายหรอก
ก็อาจไม่ได้ล้าหลังพี่แต่ว่าการพัฒนาจากห้าปีที่แล้วกับวันนี้
อืม
การพัฒนามันถูก ปรับเปลี่ยนมาไกลมากไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบเป็นของในเครื่องยนต์เป็นการปรับแต่ง modify อุปกรณ์ที่มีมันก็อัปเกรดขึ้นมา
อ่า
ตัวเราก็เจอ สิ่งอะไรที่ พัฒนาขึ้นมาจากจากการจากห้าปีที่แล้วเพิ่มขึ้น
อ่า อย่างเช่นอ่ะโทโบแน่นอนแล้วหนึ่งเรื่องโทโบสองลูกเนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็ไปใช้กันเป็น
ครับ
Precision เป็นอะไร
ครับ
ตรงนั้นดีกว่าพวกนี้เยอะขนาดไหนโอ๊ตครับ
ผมเองอะตั้งแต่ผมทำรถพวกนี้มาผมยังไม่เคยใช้เทอร์โบซิ่งเลย
อืม
ผมทำเองหมดเป็นเทอร์โบรถใหญ่เป็นเทอร์โบอะไรพวกนี้แหละ
ไออย่างเงี้ยสองลูกเนี้ยมันจริงๆมันคือเทอร์โบสิบล้อคือเทอร์โบรถใหญ่
สิบล้อเทอร์โบรถใหญ่อะไรพวกนี้พี่
ใช่ไหม
ใช่ครับผมใช้อย่างนี้มาตั้งแต่แรก
แล้วรอบเนี้ยที่เราจะพัฒนารอบนี้
ผมก็จะใช้พวกนี้อีก
เราก็ไม่ใช้ Precision อีก
ถ้าผมจะสู้ไม่ได้ด้วยเทอร์โบเลยผมค่อยซื้อ
เอานะ แปลว่า โอ๊ตกำลังจะบอกว่ารอบเนี้ยถ้าเราสู้เทอร์โบเขาไม่ได้
ผมถึงจะซื้อ
เราจะซื้อ
แต่ผมคิดว่าผมสู้ได้
แต่เราก็ยังจะใช้เทอร์โบตรงที่เรา modify ขึ้นมาเนี่ยเป็นลักษณะสิบล้อแบบเนี้ยแก้ขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเทอร์โบใหญ่อะไรเงี้ยแต่เราก็มาแก้นะพี่มาเปลี่ยนอุปกรณ์มาอะไรอัปเกรดแต่แค่เราใช้มิติใช้
อ่า
body ใช้อะไรอ่าใบหน้ามันก็ซิ่งเหมือนกันอัปเกรดเหมือนกัน
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่าอะไรเนี้ยผมคนเรามองคนละมุม
อ่ะอยากให้โอ๊ตแยงเข้าไปอีกนิดนึง
อ่าทางผมว่าไปซื้อเทอร์โบลูกละแสนสองแสนใช่ไหมครับ
อ่า
สมมุติเราสั่งสเปคนั้นมาแล้วมันใหญ่ไปเนี่ยเราอยากจะลดใบสักสามมิลเรากล้าลดไหมไม่กล้า
อืม พูดแบบนี้มีเหตุผลปะ
ไม่กล้า
แปลว่าโอ๊ตกำลังจะบอกว่าผมอ่ะจะลองเล่นในใบเทอร์โบอ่ะ
ก็ผมเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้พี่ว่า
ทุกมิลอ่า
ว่าถ้าผมคิดว่าวันหนึ่งผมสู้ไม่ได้ด้วยเทอร์โบผมจะซื้อ
เออ
มันสามารถซื้อได้เลยพี่
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เราก็จะลองดูอ่าอ่าอ่าแต่เราจะลองดูว่าไอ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 มิลสองมิลที่เราจะแก้เนี่ยความต่างจากเขาเนี่ยนี่เป็นเหตุ
นายทุนก็พร้อมซื้อ แต่แค่ มันเป็นการไล่รถเป็นการพัฒนาพี่
อ่านี่ผมก็เลยจะบอกนี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเลยนะที่เวลาโอ๊ตทำรถออกไปแล้วว่ามันมีข้อแตกต่าง
มันเป็นการพัฒนาใช่ครับ ครับมันเป็นการพัฒนาผมมองว่าซื้ออย่างนั้นด้วยด้วยราคาต้นทุนก็สูง
ครับ
แต่ว่าเวลาเราจะไล่แล้วเราเป็นคน
ชอบต่างชอบต่างอ่าเรียกชอบต่างอ่าอ่าอ่า
ชอบไล่ ชอบไล่ชอบไล่ชอบลองอะไรเงี้ยพี่ นั่นแหละครับ
The number you have dialed is not available at present. Please leave your message after the beep.
Four, let them know that we run this town. One for the money, you know what it is. Two for the show, yeah, we shut it down. Three, just to make sure you ready. Four, let them know that we run this. Feeling good, yeah, I could taste it. I could tell that it's one of them days. Sun keep beaming it.
อ่ะพอมาถึงจุดที่สองเทอร์โบแล้วมาถึงเครื่องยนต์
ครับ
เครื่องยนต์อะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดไหนทุกวันนี้
ของที่มีก็ใกล้เคียงเดิม
อืม
ลูกสูบรถเวทพวกนี้ครับไม่สามารถจะใช้ซีซีมากๆลูกสูบใหญ่ๆมากไม่ได้พี่เพราะรถบูทสูง
อืม อืม
มีไนตรัสอุปกรณ์ทุกอย่างมันมันจะเปราะบางไปเลยถ้าเราใช้ในตัวบล็อกเครื่องยนต์ที่มันซีซีเยอะๆ
ครับ
อ่าใช้เยอะได้แต่ไม่ได้เยอะมากลูกสูบก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันจะเกิดความเสียหายแตกหักง่ายกว่า
อ๋อ
อ่ามันจะคนละเวทกับรถโปรเทอร์โบสามพันอะไรเงี้ยมันก็จะคนละแบบ
อ่ะแล้วสิ่งที่เรามองที่อยากจะพัฒนาจากเครื่องนี้
ก็มีเรื่องของพวกอาจจะเป็นทรงข้อเหวี่ยงที่ผมพัฒนาแบบใหม่มาแล้วเจออาจจะเป็น
อืม
camshaft
อ่า
ที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้วมองว่ามาอยู่ในแบบนี้ก็จะดีขึ้นอาจจะเป็นสเปคเทอร์โบอะไรเงี้ยในหลายๆอย่าง
อืม อ่า ก็คือพูดง่ายๆล่ะ
หัวฉีดการปรับจูน
อ่า
ระยะเวลาห้าปีเราเรา เราทดลองแล้วพัฒนาอ่าก็ก็มีอะไรดี
สะสมประสบการณ์เพิ่มมาอีกอ่า ก็พูดง่ายๆว่า ซี ซี เครื่องอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นแล้วล่ะ
ในรถเวทพวกนี้พี่
ใช่ไหมถูกไหมอ่า
อ่าผมอ่าผมมองคนอื่นอาจจะใหญ่หรือเปล่าแต่ตัวผมเองผม
ไม่ได้เพิ่มขึ้น
ผมว่าใหญ่ไม่ได้ใช่เพราะว่าแรงม้า มันมาจากอุปกรณ์รอบนอกที่มันไม่ได้ถูก
อืม
unlimit
อืม
เทอร์โบเขาไม่ได้จำกัดเรา
อ่า
การฉีดไนตรัสมากน้อยเขาก็ไม่จำกัดเรา
อืม
อะไรก็ไม่ได้จำกัดอ่าแรงม้ามันมาจากอุปกรณ์ส่วนควบซะมากกว่าถ้าเป็นรถเวทพวกนี้
อ่าแต่โอ๊ตจะไปมองเรื่องการพัฒนาข้อเหวี่ยง
ครับ อ่าครับ
การพัฒนาแคม
ครับ
ให้มีศักยภาพสูงขึ้น
อ่าการพัฒนาหลุมจุดระเบิดหัวฉีด
อ่า หัวฉีดการจุดระเบิด
อ่ากับอ่าครับพวกนี้อะไรพวกนี้
จะไปเอาแรงม้าจากตรงนั้นมากกว่า
ใช่ครับ
แล้วคิดว่าสเปคใหม่เนี่ยมันจะเห็นพันหนึ่งร้อยม้าอะไรแบบนี้ไหมมีโอกาสไหม
มีครับ
ต้องคุยกันอย่างนี้นะใช่ป่ะถูกป่ะถูกไหม
มีแน่นอนในล่าสุดเนี่ยผมจอดไว้ ห้าปีเนาะหัวช่วงหัวฉีดอะไรมันก็สึกหรอผมจับกลับ
อ่า
ขึ้นไปปั่นก่อนไปก็เก้าร้อยกว่าพี่โดยที่ผมไม่ได้ทำอะไรในบูธไม่เกินแปดสิบปอนด์นะเจ็ดสิบกว่าปอนด์เองนะ
คือจริงๆไม่ใช่วิ่งบูทระดับนี้หรอก
ลงพื้นผมบูธไม่เกินร้อย
อ่าอ่า
อ่าแต่ว่าก็แค่ปั่นเช็คอะไรเงี้ยครับอ่าครับ
อ่าอ่าอ่า ก็เรียกว่าเครื่องสเต็ปนี้วันนั้นที่ไปวิ่งก็มีอยู่ประมาณเก้าร้อยกว่า
ประมาณแปดสิบปอนด์ โดยที่ยังไม่ไม่ในตัด
โดยที่ยังไม่ในตัดแต่ของเก่าที่มันตอนที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์ก็เห็นพัน
ครับ บูธโบเนโนประมาณตอนพันกว่าบูธประมาณเก้าสิบ
อื
โบเนโนแต่อันนี้เราแค่ต้องการเอารถไปไปขับผ่านอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้อะไร
ม อ่าไปขับผ่านเส้นน่ะให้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 มันแบบถึงได้แบบเฮ้ยเพื่อนๆนึงเขาเฮ้ยไอ้คันเนี้ย
เช็ครายละเอียดอะไรเงี้ยพี่
มันกลับมาวิ่งไอ้ออสการ์เนี่ยมันกลับมาวิ่งเพราะว่าตอนนั้นน่ะเรียกว่า
ครับ ครับ
ตอนที่โอต่อขึ้นมาเสร็จอ่ะมันก็เต็ง
ใช่ครับก็เป็นรถเสียต้องทำตั้งแต่แรกอยู่แล้วเปลี่ยนคันมา
เต็ง เออ
ก็เปลี่ยนคันพัฒนามาเรื่อยๆจนมามาหยุดที่คันนี้ด้วยด้วยด้วยสถานการณ์หลายอย่างที่ทำต้องทำให้หยุดก็ก็ต้องพักไว้ก่อนอะไรเงี้ย
ใช่ไหมเพราะว่า อ่า ก็ต้องพักแล้วตอนนี้เฟรมคันใหม่เล่าหน่อย
ครับ
เป็นไงบ้างเราพัฒนาเรามองตอนนี้ต่อยังไงอะไรยังไงไปถึงไหน
ตอนนี้น่าจะเป็นพวกเรื่องวิวเวทรถเรื่องอะไรผมจะแก้ไขจากคันนี้ก่อนอะไรเงี้ยครับ อ่าเป็นแก้ไขเรื่องที่รถเอ็มจีไนตัสไม่ได้นะรถอะไรการวางของการอะไรอ่า
โอ๊ตมองความสำคัญว่าทำไม จุดด้อยของเฟรมอันเนี้ย ที่เห็นชัดๆที่เรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องแก้แน่นอนที่มันยกล้ออย่างเงี้ยมองแล้วตรงไหนคือจุดที่เราคิดว่ามันคือจุดด้อยที่สุด
ผมว่าผมผิดพลาดตั้งแต่ที่ผมเริ่มต่อคันนี้ เราใช้ เราใช้ความคิดที่ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น
อืม
แล้วพอลงไปแล้วมันไม่ใช่
อย่างเช่นอย่างเช่นคร่าวๆอ่ะ
มิติรถก่อนเลยพี่ วิวเวทรถก่อนเลย
มองมิติรถก่อน
วิวเวทรถก่อนเลยพี่วิวเวทก็คือความยาวของฐานล้อก่อนเลย คันนี้ผมต่อสั้นกว่าปกติ
อ่าคือพูดง่ายๆไอ้คันเก่าอ่ะยาว
มันยาวกว่านี้
วิ่งได้
ได้ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งอ่า
ระดับหนึ่ง
เราก็เลยคิดว่ารถสั้นน่ะ
ใช่
จะต้องวิ่งได้ดีกว่า
ใช่ครับแต่พอมาเจอรถเวทพวกนี้แรงมาเยอะๆมันมัน กลายเป็นมัน control รถไม่ได้ครับ
มันยกล้อด้วย
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ คันใหม่จะต้องต่อกลับไปยาวขึ้นหรือว่า
ก็คงไม่ได้ยาวมากก็อาจจะต้องเปลี่ยนจุด อะไรเงี้ยก็ปรึกษากับ คันใหม่เป็นนจิต
ก็คือปรึกษากันนะจิต
อ่าเป็นนจิตทำทั้งหมดครับก็นจิตก็เป็นคนจัดการเรื่องรายละเอียดแต่ก็เราก็เอาปัญหาที่เราเจอไปคุยกับแกแต่ที่เหลือเนี่ยนะเขาก็ มีรายละเอียดอยู่แล้วเพราะเขาทำอยู่ประจำอยู่แล้ว
อ่านะก็จะรู้ว่าช่วงเฟรมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ต้องใช้ส่วนอัตราเท่าไหร่
อ่า ใช่ นาจิเขาจบ อ่าเขาจบ
เพื่อไม่ให้รถยก
ในจุดพวกนี้อยู่แล้วแต่ว่าผมก็เอา ปัญหาหรือประสบการณ์ผมที่เจอจากคันนี้ก็ก็ไปแลกเปลี่ยนกันไว้
อ่าอ่าอ่า
เพื่อที่มันจะได้ไม่เจอปัญหา
อ้าวก็เดี๋ยว
ต่อไปโดยการพัฒนาขึ้นมาครับ
ไปรอดูว่าแล้วเฟรมคันนี้จะคลอดออกมาเมื่อไหร่
ท่านอีซูสนามไทยแล้วครับ
ก็แสดงว่าหลังปีใหม่เนี่ย
ครับ
ตอนนี้เป็นโปรเจกต์ที่ทำขึ้นมาแล้วล่ะจริงๆอ่ะมีรูปอ่า
ครับรอของรออุปกรณ์บางอย่างอะไรเงี้ยครับ
รออุปกรณ์เฉยๆบางอย่าง
ใช่ครับ
แล้ว ไม่ได้ย้ายอะไรจากคันนี้ไปเลย
เริ่มใหม่ทั้งหมดครับ
คันนี้จอดเข้าพิพิธภัณฑ์โชว์
ก็เก็บไว้โชว์ไว้เป็นอนุสรณ์พี่
เก็บไว้โชว์เลยเก็บไว้เป็นอนุสรณ์เลย
<laughs>
อุปกรณ์ต่างๆก็ไม่ได้ย้ายไปเลย
ไม่ได้ย้ายครับ
เรียกว่าคันนั้นเนี่ย เริ่มสตาร์ท
ก็เป็น อ่าเป็นสตาร์ทใหม่เริ่มใหม่ทั้งหมดครับ
เพื่อเอาเวลาสถิติที่
ทุกคนหวังหมดพี่สถิติแต่ทีเนี้ยมันจะได้ไม่ได้มันก็ต้องอยู่ที่จังหวะและโอกาสวันนั้นพี่รถพวกนี้มันไม่ได้
ระดับ เร็วขึ้นอ่า อืมอืม
มันมันจะ track สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์จังหวะการฉีดจังหวะการชักขาทุกอย่างมีผลหมดพี่รถเวทพวกนี้
รถพวกนี้ต้องอาศัย track ที่สมบูรณ์นะ
track สมบูรณ์คนขับรถพร้อม
อ่า
ช่วงล่างพร้อมคือ คือบางทีช่วงล่างเราเซ็ตไว้แล้วไปเจอ track อีกแบบมันก็จะออกไปอีกแบบนึง
อ่าอ่า ออกอีกแบบหนึ่งอ่าอ่าอ่าใช่
ไปเจอ track อีกแบบมันก็จะออกไปอีกแบบมันไม่ใช่รถที่เป็น รถโปรเล็กๆไม่ใช่เลยพี่
อ่าอ่าอ่าเพราะเวลามันแตะเจ็ดแล้วอ่ะมันเสี้ยววิ
ใช่ครับความเร็วมันเยอะครับ ใช่ครับ
แล้วก็ความเร็วมันเยอะเรียกว่าสนามต้องพร้อม
ใช่ครับ
รถต้องพร้อมเครื่องยนต์พร้อม
ครับทุกอย่างครับ
คนขับพร้อมยางพร้อม
ใช่ ทุกอย่างพี่
ทุกอย่างนะเพื่อทำสถิติ
ทุกอย่างเลยใช่ครับ
แต่ไม่ได้ไปทันวิ่ง Souped Up แน่นอน
ไม่ทันพี่ มองว่ามันไม่อยากจะเร่งออกมาให้ ไม่ได้พอเร่งมากๆพี่ผลที่ออกมามันไม่ได้เราไม่ได้เก็บรายละเอียด
อ่า
มันถูกใจ
แล้ว Souped Up รอบนี้เราส่งรถคันไหนไปบ้าง
ตอนนี้แน่ๆเลยเป็นรถโปรโปรเทอร์โบสามพันโปรหนึ่งจุดเก้าพวกนี้พี่ ครับแต่รถเวทใหญ่น่าจะไม่ทัน
รถเบนซ์ใหญ่ก็น่าจะไม่ทันนะ
ไม่ทันพี่เพราะว่างานแข่งมันติดกันมามาก
อืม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 
ติดกันสองสามอาทิตย์แล้วมาเว้นอยู่แค่ประมาณสามอาทิตย์กว่าๆเงี้ยผมก็เลยว่า
อ่า
เดี๋ยวความไม่พร้อมมันจะเกิดขึ้นก็ ที่ผ่านมาเราไปเคยเป็นอย่างนั้นมาเราเราเลือกที่พร้อมดีกว่าพี่
อ่าอ่าอ่า เอาพร้อมเต็มเต็มเพราะว่าอย่างตอนนี้โปรสามพันก็วิ่งมีเวลา
ใช่ ก็ระดับหนึ่งพี่ก็ยังไม่ก็ก็ยังไล่ยังพัฒนาอยู่ครับ
ระดับหนึ่งละ อ่าอ่า หนึ่งจุดเก้าก็มีเวลา
ก็อยู่ได้ระดับหนึ่ง
อ่าระดับหนึ่งแล้วตอนนี้ก็พร้อมแข่งขัน
ครับ
พร้อมชิงโพเดียมตลอดอ่ะ
คือเวทพวกนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรามาไล่อัปเกรดของอะไรเพื่อที่จะพัฒนาขึ้นไปแล้วไม่ได้เริ่มสร้างใหม่ขึ้นใหม่รถที่มันขึ้นใหม่มัน
อืม อืม
มันใช้เวลาใช่ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ
โอ้โหมันไล่ยากอ่าใช่
Toyo Tires.
อีกคำถามหนึ่งครับหน้ายาว
ครับ
จะกลับมาวิ่งไหม
มีโอกาสครับ
เห็นเขาวิ่งกันทุกวันนี้แล้วเป็นไงบ้าง
ก็นี่แหละพี่ที่ต้องงัดคันนี้หรือที่ต้องคุยกันนายทุนก็ก็เห็นเขาวิ่งกันนี่แหละ
อ่า
แบบว่าหยุดมาหลายปีก็ที่แรกก็เฉยๆ
อ่า
เห็นเขางัดรถมาวิ่งกันเยอะแล้วแหมมัน
ถ้าใครจำหน้ายาวไม่มีหางนะ
มันเคี้ยวใช่ครับ
เรียกว่าคนอื่นเขามีหางกันหมด
ครับ
รถแกคิดบอกว่าฉันไม่มีหาง
หนึ่งเรื่องเลยพี่ทำหน้ายาวครั้งแรก
วิ่งได้ด้วย อ่า
ก็ไม่รู้หรอกว่า ไม่มีหางเนี่ยเป็นไงแต่ว่าถ้าเรามองโดยโดยที่เราไม่ได้มีหลักทฤษฎีไม่ได้มีหลักเรื่องอารมณ์
อืม อ่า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 
เรามองเรื่องแม่งภาระผม
ก็มองว่าหางเป็นภาระ
มันภาระผม
อ่า
อ้าว
หนึ่งหนักสองแบกลม
ดึงลมเรายังไม่มีความรู้เรื่องการปรับตั้ง
อ่า อ่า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 เออ
ผมก็เลยมองว่าเป็นภาระผมมองว่ารถเนี่ย top speed สามร้อยอ่ะ
อืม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 
แล้วรถมันเล็กมันเรียวแค่นั้นมันไม่ได้มีอุปกรณ์ส่วนควบ
อ่าอ่าอ่า
รถมันคงไม่บินหรอกพี่
เออเออเออ
มันไม่ได้ใหญ่อย่างนี้มันไม่ได้อะไรเนี่ยเราคิดแบบง่ายๆนะ
อ่าอ่าอ่าคิดแบบง่ายๆเอาออกก่อนปั๊บเสร็จไปวิ่งตอนนั้นเจ็ดศูนย์
เอาออกก่อนเลยพี่ ผมวิ่ง qualify เจ็ดจุดสาม
อ่า
ผมไม่ได้ฉีดไนตรัส
อ่า
เพื่อเพื่อที่ให้รถเข้าเพื่อเพื่อเอาเวลาเพื่อเข้ารอบอะไรเงี้ยอ่าแล้วอีก
ครับ
run หนึ่งก็ จังหวะมันพอดีด้วยพี่จังหวะ track จังหวะเราปล่อยคาร์ดล้อเลยมันไม่ฟรีไปเราก็ใช้ไนตรัสได้เต็มเสียงตั้งแต่แรก
อ่า วันนั้นคือทุกอย่าง perfect เลย
ก็วิ่งเจ็ดจุดศูนย์เลยรถ เฟืองท้ายมันหมดก่อนเข้าเส้นหลายสิบเมตรเหมือนกันที่ผมวิ่ง เจ็ดจุดศูนย์รถรอบมันตัดก่อนเข้าเส้นอะ
ถาม
ประมาณ น่าจะประมาณมันจะมีเซนเซอร์สองร้อยเซนเซอร์พันฟุต
อืม อืม
น่าจะประมาณเซนเซอร์พันยังไม่ถึงเซนเซอร์พันฟุตครับรถมันตัด รอบมันตัด หกพัน มันตัดก่อนเลย
เรียกว่ามันหมดแล้วอ่ะที่ที่ที่เห็นว่าเข้า
มันมันตัดก่อนถึงสี่ร้อยเมตร
เจ็ดจุดศูนย์ นั่นน่ะคือมันแบบไปแบบหมดลั่น
ใช่ครับ ไปดูในคลิปก็ยังได้ยินเสียงรอบมันตัด
อ่ามันลั่นแล้วอ๋อ
ครับรอบมันตัดเลยตึ้ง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 เลย
อ่า
ครับ รอบมันตัด
แล้วถามอีกหน่อยเลย ถ้าวันนี้เอาหน้ายาวไปวิ่งจะมีหางไหม
ไม่มีครับ
<laughs>
ผมยังไม่ได้เจอปัญหากับมันนะพี่
เรายังไม่ได้เจอปัญหากับมันว่ารถมันเกิดการตูดสายหรืออะไรหน้ามันสั่นไม่มีอะไรเลย
เออ เครื่องมันก็อยู่หลังน้ำหนัก weight balance มันอยู่หลัง
อ่า
ทั้งหมดอะผมก็ไม่ได้มองว่ามัน ผมยังไม่ได้จำเป็นต้องใช้มันนะพี่
อ่าอ่าอ่ามันเป็นภาระกับเรายังยังมองเป็นเป็นแบบนั้นอยู่
ใช่ ใช่ครับ
แต่เรียกว่า
แต่ถ้าอาจจะมีก็คงไม่สูงไม่ใหญ่อะไรเงี้ยอ่าไว้ให้สวยๆให้รถมันดูไม่ก็อันนั้นก็ว่ากันไปนะผมก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันตอนนี้
อ่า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  อ่าอ่าก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันแต่สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญกับมันถ้าหน้ายาวกลับมาต้องสามารถวิ่งให้สุดเกียร์จนเข้าเส้นได้ได้
ครับ ก็ก็ต้อง
ไม่ให้มันลั่นแบบคราวที่แล้ว
ใช่ครับตอนนั้นไม่มีเฟืองท้ายใช้พอรถทำไม่กี่วัน
อืม
อ่าเฟืองท้ายมันหมด
จากวันนั้นถึงวันนี้มีเฟืองท้ายใช้อย่างถ้าสมมติทำหน้ายาวคันนี้ขึ้นมา
ก็ ไม่ถึงเฟืองท้ายเบอร์สูงๆในในที่เป็นเรือใหญ่ๆโปรมันหายาก
ใช่
อ่าผมอาจจะต้องแก้ไขจุดอื่น เครื่องยนต์ผมอาจจะต้องกว้างกว่านี้ถ้าผมไม่มี
อ่า
แต่ถ้าผมมีก็ก็ผมก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็ต้องหาอย่างอื่นหามัน เราเราสามารถมีแก้ไขอย่างอื่นไปหามันได้
เพราะ อ่าเพราะเห็น
ขนาดยางเอยอะไรเอยมันมันมันไปได้
เพราะเห็นหลายๆอู่อะเฟืองท้ายบางทีต้องยืมกันอะแบบแบบว่ามีเงินนะ
ใช่ครับ
แต่ซื้อไม่ได้ใช่ไหมอ่า
เขาเลิกผลิต อ่าเหมือนว่าพวกนี้เป็นของอเมริกานะพี่เนาะพวกสเต็งพวกมาวิลเลียม
อ่า อ่า
เขาเลิกผลิตเพราะว่าบ้านเขาไม่ได้ใช้อัตราทดที่หนักแบบบ้านเรา
อ่า
บ้านเขาเป็นเครื่องยนต์อีกแบบหนึ่งเป็นเครื่องอ่าเครื่องวิ่งรอบเขาจะใช้อัตราทดที่ เบากว่าบ้านเรา
เบากว่า
อ่าเขาก็เลยเลิกผลิต
เรียกว่าเฟืองท้ายยิ่งหนักยิ่งหายากอ่ะสามศูนย์
ใช่เพราะรถรถ diesel เรารอบเครื่องยนต์มันน้อย
ใช่ไหมสามศูนย์หรืออะไรแบบนี้หายาก
ใช่ครับ ใช่ที่เป็นสเต็งโปรเป็นอ่าครับ
สเต็งโปรอ่าใช่ต้องคุณต้องเข้าใจอย่างนี้นะว่ามีเงินวันนี้ไม่ใช่ว่าจะไปซื้อ
เป็นมาร์ควิลเลียม ไม่ได้พี่หายากมาก
ไอ้ที่คุยกันเนี่ยที่บอกเนี่ยมองอาจจะอ้าวพี่ก็ไปซื้อเฟืองท้ายมาดิมันก็วิ่งสุดเส้นแล้วที่ต้องถามกลับเพราะว่าวันนี้ก็ยังไม่รู้จะไปเอาเฟืองท้าย
ครับ นี่ก็อย่างคันนี้เหมือนกันเฟืองท้ายเนี่ยผมก็ต้องไปซื้อเพลาตัวที่มันเป็น
ใช่ไหม
top ของรถหน้ายาว
อ่า
Top Fuel มาใส่นี่ก็อีกเป็นหนึ่งปัญหาหนึ่งที่ผมยกหน้าด้วยเพราะผมหาเฟืองท้ายไม่ได้
อ่า
แต่เพลาที่มันเป็นเพลาข้างลอยเป็นกระติกน้ำรุ่นนี้เป็นของรถ Top Fuel อเมริกา
อ่า
มันมีเฟืองหนักเฟือง สองจุดเก้า อะไรเงี้ย
อ่า
อ่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรามาใช้ผิดประเภท
บางคันไม่ได้เฟืองท้ายใหม่มาด้วยจริงป่ะต้องไปเอาเฟืองท้ายเก่าที่เขา
ใช่ครับ ใช่
วิ่งแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
เขาเลิกแล้วอ่ะเอารถเขามามาเอาเฟืองท้ายอ่ะใช่ป่ะจริงใช่ไหม
ใช่จริงจริงพี่
แล้วทำไมเราไปสั่งบริษัทเขาถึงไม่ได้
เขาว่ามันต้องมีจำนวนต้องอะไรเงี้ยครับเหมือนว่ากระบวนการเขาเยอะอะพี่ต่อหนึ่งแบบเขา
เขาไม่ได้ผลิต handmade to order มาให้เราอันเดียว
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เขาว่ากระบวนการเขาเหล็กตัวนี้ต้องไปอบแล้วอบชุบแข็งอบคืนไฟต้องอะไรเงี้ยเขาว่ากระบวนการ มันเยอะมากเขาบอกเขาไม่คุ้มผลิตจำนวนน้อยๆอะไรทำนองเนี้ยที่ที่สื่อสารกันนะ
นะ เอานะเราก็เอาใจช่วยนะจริงๆแล้วต้องบอกงี้ว่าช่างไทยเราเนี่ยถ้าสมมติอุปกรณ์พร้อมทุกอย่างพร้อมได้เห็นสถิติ
ครับ คนไทยเก่งพี่ทุกคนครับทุกอู่ทุกทางพัฒนาเร็วมาก
อ่าใช่ปะ พร้อมจะไล่ให้เห็นสถิติสวยๆแน่นอนแต่บางครั้งที่มันไล่ไม่ถึงเพราะมันสุด
ครับ
limit แล้วอย่างเช่นเฟืองท้ายไม่มี
ครับ
ยางก็ไม่มีแล้ว
ใช่ยางก็สุดตาราง
มัน สุดตารางแล้วทุกอย่างมันสุดหมดแล้วเราไม่รู้จะไปเพิ่มเส้นรอบวงให้มันยังไงให้มันเขาเรียกว่าเพิ่ม
ครับ ครับ อาจจะเป็นเกียร์ถ้าหาบางทางไม่ได้ก็ต้องเป็นเกียร์เป็นหก speed เป็นอะไรขึ้นไปอะไรก็ว่ากันไปตามตามการคำนวณแล้วกันพี่แต่
อ่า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  อ่าอ่าแต่เรียกว่าเนี่ย
ที่เหลือก็ต้องมาทดลองว่าจะดีหรือแย่ก็ก็ว่ากันไป
อ่าก็นี้เรียกว่าเราก็แก้มาจนแบบเขาเรียกว่าทั้งเกียร์ทั้งเฟืองท้ายทั้งไล่จนเรารู้แล้วว่าเอ้ยเราขาดแค่ตรงเนี้ยแต่ตอนนี้มันยังไม่มี
ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องไปลุ้นกันเอา
ใช่
แล้วสุดท้ายนี้ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามเจ้าโอ๊ตด้วยนะว่า ปีหน้าต้องใช้คำว่าปีหน้าเดี๋ยวเราจะพยายามภาพมาให้ดูว่าเฮ้ยมันต้องมีในช่วงเวลาที่เสร็จในช่วงเวลาที่มันเริ่มเป็นรถ
ครับปีหน้า ครับ
มีอะไรให้เห็นเด็ดๆแน่นอนผมเชื่อมั่นว่าน้องชายคนนี้ไม่ธรรมดาตอนนี้หมดเวลาแล้วละขอบคุณโอ๊ตมากๆครับ
ครับ